โบลิ่งโบลิ่งโบลิ่งกลมๆโยน
แทงสนุกโบลิ่งโบลิ่งโบลิ่ง
โยนน้ำ อันเดิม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 ยกน้ำหนักยกน้ำหนักยกน้ำหนักยก
ว่ายน้
<laughs> ยกน้ำหนักยกน้ำหนักอ่ะ
ำยกน้ำหนัก
เออถูก
ยกเออ
ยิงธนู
ยิงธนูยิงธนู
ถูกถูก
ตีกอล์ฟ
เออถูกถูก
เร็ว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 เราจะไม่โดนเราจะไม่โดน
ปิงปองปิงปองปิงปอง
ปิงปองปิงปอง
ตะกร้อตะกร้อ
เตะตะกร้อเตะตะกร้อ
ถูกถูก ไอ้ยังจะหมดแล้ว
1 นาทีแล้ว1 นาทีแล้ว
ฟุตซอล
ฟุตซอล
ฮอกกี้ฮอกกี้ฮอกกี้
ฮอกกี้
เออถูกไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมึงรู้วะ
นาทีครึ่งแล้วนาทีครึ่งแล้ว
ปิงปอง ปิงปอง